คนต่อไปนะครับ มาพบกับหนุ่มคนนี้กับเพลงสากลที่เขาเลือกมาสู้กับน้องพลอยเลยดีกว่า น้องภูมิครับ
It's sad, so sad. Why can't we talk it over?
โอ้ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร
Oh, it seems to me, sorry seems to be
ร้องดีกว่าผมเยอะเลย
you're all I need in darkness. She's all
เลิศที่สุดในปัตตภี
see.
ผู้ชนะในวันนี้คือ ภูมิครับ
ผมคิดว่า10คน คณะกรรมการต้องการ สไตล์ที่แตกต่างกันชัดเจนอะไรเงี้ยครับขอมีสไตล์ผมสักคนหนึ่งตั้งใจวางมาตั้งแต่แรกแล้วว่าคืออยากเป็นแจ๊สรอบนี้ก็เลยเลือกเพลงที่ค่อนข้างที่จะได้ใช้เรื่องของ ทักษะในการร้องเพลงแจ๊สเยอะพอสมควรครับอาจจะเป็นเพราะว่า ความพร้อมมากกว่าครับที่ได้ผ่านเข้ามามีเวลาเต็มตัวค่อนข้างเยอะก็เลยมั่นใจคอยดู ใครร้องดีบ้างอะไรเงี้ยอย่าให้เจออย่าให้เจออะไรเงี้ยครับ
One, two, three, four. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before up, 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 it begins. Make me through as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Yeah. Hey, yeah.
Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes would see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, yeah. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, sway with me, sway with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. When marimba starts to play, hold me close, make me sway. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
บูเบล่กับบูเบล่เถอะวะแหมเจอเต้นเข้าไปบูเบล่ขาดกระจายเลยมาฟังคอมเมนต์กันกรรมการเริ่มที่ปิงปองครับ
น่าจะมาถูกทางแล้วอาจจะเสริมผมอาจจะเสริมให้นิดหน่อยเรื่องเสียงร้องคุณผมคงไม่ติตอนนี้ทักษะคุณดีขนาดนี้ บางทีเนี่ยลืมมันไปซะบ้าง แล้วก็ทำให้มัน เหมือนคุยอ่ะเหมือนเราพูดคุยเหมือนเล่นนะครับกระลิ้มกระเหลี่ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนพูดแซวแบบร้องเพลงอยู่ในแหละอยากเห็นความเป็นธรรมชาติมากกว่านี้
ลองไปดูนะครับคอนเสิร์ตเดวิดฟอสเตอร์มันมีอยู่เพลงนี้ สุดยอดจริงๆความทะลึ่งทะเลนของเขาเอาอารมณ์มาใช้นะครับ
เหมือนพี่ปิงปองบอกจริงๆภูมิเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งพอความเก่งมันครอบงำทุกอย่าง มันทำให้ความ smooth ของการร้องมันบางทีมันหายไปอย่าง
รวมๆแล้วคือเต้นชอบตั้งแต่เดินออกมาตั้งแต่โพสท่าตั้งแต่ชอบหมดเลยอะคือนั่งกรี๊ดอยู่กับพี่อิน อยู่อย่างเงี้ยเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบค่ะ
ฟังไปแล้วก็หลับตาไปนึกถึงแบบภูมิไปร้องในงานปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งพี่เชื่อว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นแชมเปญเสิร์ฟอะไรเงี้ยพี่ว่า พี่ชอบพี่ไม่ติอะไร
ภูมิเป็นคนที่เป๊ะมากเลยนะคะทุกอย่างท่าทางการร้องทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดเลยเก่งมากนะคะแต่ว่าอยากให้ภูมิลองไปหาวิธีที่จะเอาใจคนดูไปได้ทั้งหมดตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยจะ perfect มากขอบคุณค่ะ
เป็นชอบที่ภูมิดีไซน์ว่าวันนี้ภูมิจะโชว์อะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับเพลงนี้สำหรับโชว์นี้พี่เบนว่า มันย้วยได้กว่านี้ด้วยแนวดนตรีด้วยเนื้อหาของเพลงที่มันจะต้องกระลิ้มกระเหลี่ยมากๆกันนะครับแล้วก็ตอนแรกเราจะรู้สึกว่าพอเปิดตัวมาแบบว่า ปุ้ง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 แต่พอเข้าร้องปุ๊บภูมิยืน ขาตายแล้ว มันทำให้รู้สึกว่า groove ที่คนกำลังแบบกำลังหยุดแล้ว มันหยุดทันทีมันชะงักทันที ถ้ามันยังต่อเนื่องให้มี groove ให้คนเห็นว่าเรายังสนุกอยู่กับเพลงเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ของคนดูที่เปิดตัวหนักขนาดนั้นมันต่อเนื่องได้
เราเตรียมตัวเป็นเราวางแผนเป็นเราซ้อมเป็นและ ตอนนี้ภูมิยังอยู่ในกรอบนะคะ ถึงจะเป็นกรอบที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตาม แต่ภูมิยังมีความเป็นเหลี่ยมอยู่ ต่อไปต้องทำกรอบนี้ให้มนขึ้นให้ได้ แล้วก็ทำให้มันยืดหยุ่นให้ได้ ถ้าทำให้มันมนได้เมื่อไหร่ ก็คือภูมิจะก้าวไปสู่จุดโชว์เก๋าได้ทันที
ตอนนี้มันเท่แล้ว แล้วก็ทุกอย่างดูจะลงตัวไปซะหมด แต่ว่าแพรวรู้สึกว่าเพลงนี้ฟังแล้วแบบอยากดื่ม ไวน์อะไรสักอย่างแล้วอยากมองเขาแบบดูเซ็กซี่อ่ะอาจจะเป็นที่ตาหรือว่าที่ท่าที่มองอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรายิ่งดูแบบคนจะหันมามองเรามากขึ้นกว่านี้อีก
ขอบคุณครับ
ฟังคอมเมนต์จนครบหมดแล้วนะครับแน่นอนช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมผลการตัดสินใครหนึ่งเดียวที่จะผ่านเข้าสู่รอบ10คนสุดท้ายครับตอนนี้พักสักครู่ครับ เอาล่ะครับเป็นช่วงที่เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับระหว่างพลอยกับภูมินะครับใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ10คนสุดท้ายเป็นคนที่4ครับและผู้ชนะในวันนี้คือ น้องภูมิครับ เอาล่ะครับภูมิผ่านไปเรียบร้อยนะครับมีโค้ชในดวงใจหรือยัง
มีแล้วครับ
เอาล่ะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อคนที่4ผ่านไปนะครับเขาจะเลือกใครและใครจะเลือกเขาและก็แน่นอนอย่าลืมนะครับคอนเสิร์ตเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับขอบัตรชมได้ด้วยพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันครับว่าคนที่5เป็นใครในรอบ10คนสุดท้ายกับ20ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิดวันนี้สวัสดีครับ